ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังส
สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
เวรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุกาชราชโนปันเตปโตสุขันจาวรัญจาสุธรรมเทศนางยาจามาทุติยามปิอุกาชราชโนพันเตปโตสุขันจาวรัญจาสุธรรมเทศนางยาจามาตติยามปิอุกาชราชโนพันเตปโตสุขันจาวรัญจาสุธรรมเทศนางยาจามาพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอันทิจีวรังอายาจาทสันติทสัตตาปราชกชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังกาสรัต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะ สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจาริปุริสยุคานิอัตถปริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย ปุญญาเกตังโลกัสสติภาหุงสหัสสมภินิเมตสาวุตันทิเมฆลังอุทิตโครสเสนมารังคานาทิตามวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาระ กมภิโยจิตสาภราติโครัมปนาลวกมังคมทันตยาคังกันติสุตันทวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกชวรังอติมันตภูทาวาคิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมต กวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตการกมติหาน รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวาน ยสาภวะ ชยมังคลานิสาจังวิหายมติสานจักวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนัง ปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภุปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะ ชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิปุตังมเหติโพเตนะเทระภุชเกนะธมา โตเยโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิทุกาเทติภุชเกนะสุตาทานตังบรามังวิสุทธิจุติเม ทิทานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิตาปิพุทธชยมังคลาตกาทายโยวาจโนทินติเนสระมตันเทหิตวาสาจวาเจนะโหตุเต
ชยมัง
คลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยัน
ตุชยมัง
คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาตวานลพันธเทปทาเกเนวิชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจ วิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจ ภาโสภาสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปา ภวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาโสตินทรียังคาเนนทรียังชีวิน กายินทรียังมาเนนทรียังอิทินทรียังปุริสินทรียังชีวิตินทรียังสุขินทรียังทุกิน โสมนาสินทรียังโทมนาสินทรียังอุเบกินทรียังสัทธินทรียังวิริยินทรีอนิทุขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโย ทุกขนิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปัติอริยสัจจังติโรกุเทสุติทานติสันติสิงกาตะเกสุจทวารภาสุเตตันติอาคันสกังกรังบาหุเตอนาปานามิกาชโพเจอุปาทิเตนะเตสังโฆจิสรติสาตานังกัมมปัน เอวังททานติยาตินางเยโหนติอนุกัมปกาสุจิงปณิตังกาเลนะกา ปานะโภชนังอิทังโวยาตินางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยเตจตาตสมา ยาติเปตาสมาคตาเบาเตอนาปานังปิสากาจังอนุโมทะเรจิรังจิวันตุโนยาติเยสังเอตุลภา อมหากาจกตาโภชาทายกาจานิพลานาอิตาตกสยาติโกราเกตนาเว
เตวะเม
นาทีรันเยนะกยังกยังอิโตทิเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิงุนเตอุตกังวุตยถานินางปวัตติเอวเมวะอิโตทินังเปตังอุปกาปติยถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโต นางอุปกาปติอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทา ทาจาปุเพกตมนุสปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย อาทินิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ตั้งนะโมพรหมเนี่ยเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปะพยัญชนะ
อิมัง สุปะ สัมปนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรัง
พุทธกังวรังพุทธัสสะภูเชมะ
พุทธัสสะปูเชมะ
มันเยอะเลย สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโน
ยายะปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามี
สามี
ปฏิปันโน
ปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
โลกัสสติ
โลกัสสาติ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วาตเมฐานัง
ปัจจยฐานัง
ปัจจยฐานัง
อาสวะกยาวห
อัสัวะกยาวหัง
ง นิพพานังโหตุ
นิพพานังหุตุ
อนาคติกาเล
อนาคติกาลี
เตเจียขยมสัง
เตเจียขยมสร้าง
สัมปิสมัง
สัมอิตสมาง
โอนกายวาจา
โองกายวาจา
ทรงซอ
ทรงโส
สุเพียเพีย
สุเพียเพียบ
รูปีทุกขา
โอยปีทุกขา
ฉลองดอลเตรียมมหา
ฉลองเราเตรียมมหา
ผู้คือนิเปียน
โพคือดิเปียน
กรุบเยินกรุบเจียด
กรุบเจียนกรุบเจียด
กอมออยขยมเคลียด
กมอยขยมเคลียด
ปีเส้นเหลืองเตียน
ปีเส้นลงเตียน
กำเนิดขยมเก
กำเนิดิขยมเกิด
ด กำเนิดขยมเมียน
กำเนิดขยมเมียน
เมียพอลเจสเปียน
เมียพอจิตเสียน
ดอลสถานไทยทรา
ดาวสถานไตรครา
ขยม
ขยม
สมจูนเมียพอล
สมจูนเมียพอล
จนปัวตัวดอล
จมโปตดอล
เมียตาใบดา
เมียตาใบดา
เมี ครูอุปชา
คุณครูอุปชา
เยียจาร
เยจาร
คุณเยียไตกา
คุณเยไดกา
รัมปิลสนาน
ปรำปิลสันดาน
จิโรจิตา
จีโดนจิตา
รวดเนากระไดหนา
รวดเอากระไดหนา
ลูกพระเจ้าเจสถาน
ลุงพระเจ้าเจสถาน
ขยม
ขยม
สมจูนเมียพาล
ทรงจูนเมียพอล
กุศลตะกองตะการ
กุศลตะกังตะกัน
สมโสกเกษมกสาร
สมโสเกษมสาร
ดอลสถานพอท
ดอสถานผดทุก
ุ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันติ
มะยางพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สัพริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังกัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สัปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคานหาตุ
อัมมหากัง
อามหาตัง
ทีฆรตัง
ทีการตัง
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่
ข้าแต่
พระภิกษุสงฆ์ผู้เจร
พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวาร
ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อประโยชน์
และประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลเนินเทิน
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคภันเตสังโฆชานะตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังของคำคำของข้าพเจ้าบัดนี้ทายกทายิกา ผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าสมควร แล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้ อายังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่ง ย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสาภาคามหากังภิกขุนังจะสัมเนรานังจะคหัตถานังจะสัพพสัทธานังจะ ปาปุนาติ ส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามบรรดาที่มาถึงทุกรูป พร้อมทั้งสามเณร และญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ อารักปัวเลยน้องไอ้นี่
นะมุน
เรานี่